กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วที่ช่องเซลล์ต้นอีซูซุคนเดิมนะคุณผู้ชมวันนี้นะ ผมจะพาทุกๆท่านมาดูตามคำเรียกร้องที่บอกว่า รุ่นย่อย แอล ดี เอ ตัวใหม่เนี่ยเกียร์ออโต้เนี่ยมันมีออปชันยังไงนะฮะเพราะปัจจุบันเนี่ยเรามีตัวเลือกในของเกียร์ออโต้เนี่ยสำหรับใครที่อยากได้เกียร์ออโต้เนี่ยเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น แอล ดี เอ ตัวสูง แอล ดี เอ ตัวเตี้ยนะครับตอนนี้มีแล้วนะเพราะเมื่อก่อนเนี่ย จะไม่มีเกียร์ออโต้ใน แอล ดี เอ จะมีแต่ตัว Z ทั้งนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอเป็นเกียร์ออโต้แล้วเนี่ยสเปคเขาเป็นยังไงความปลอดภัยเขาเป็นยังไงแต่ผมต้องบอกเลยว่า ความปลอดภัยเนี่ยดีขึ้นกว่าเกียร์ออโต้ตัวธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับ ราคารถก็ เจ็ดแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะครับคุณผู้ชมนะอันนี้ก็เป็นสีเทาตัวใหม่ที่เขาเรียกอะไรเทาโอเพกอะไรพวกนี้นะฮะหรือว่าเราเรียกเทาแลมโบฮะ สีที่เลือกเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าสีนะครับมีสีขาวสีบรอนซ์เงินสีเทาดำ สีดำแล้วก็สีส้มนะครับสีเทาดำก็คือตัวเนี้ย นะฮะคุณผู้ชมก็ราคาที่ผมแจ้งไปเนี่ย เจ็ดแสนหกหมื่นสามพัน น่ะเป็นราคาสีขาว แต่ถ้าจะเอาสีนี้หรือสีอื่นๆก็ต้องบวกเข้าไปอีก เจ็ดพัน นะครับผมก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทนี่ด้านหน้านะครับสีนี้ก็ตอนนี้กำลังเป็นที่แบบว่า จับต้องของใครๆหลายๆท่านนะที่อยากได้สีเทานะฮะคุณผู้ชม อันดับแรกเลยนะตัวนี้นะฮะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับซึ่งไฟหน้าตัวนี้นะครับมีคุณสมบัติในการที่จะ ดับเองอัตโนมัติในกรณีลืมปิดไฟนะครับมีระบบ Follow Me Home ให้ตัวนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวอันนี้ไฟตัดหมอก นะครับคุณผู้ชมตำแหน่งไฟจะอยู่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็กระจังหน้าตัวนี้นะครับ แน่นอนครับรุ่นนี้ต้องเป็น สองพันยี่สิบสอง แน่นอนเพราะว่า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยไม่มีเกียร์ออโต้ใน แอล ดี เอ นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยโทนสีข้างบนเป็นสีเทาข้างล่างก็เป็นชุบโครเมียม นะครับแล้วก็มีโลโก้อีซูซุชุบโครเมียมแบบนี้เหมือนเดิมนะฮะนี่ตัวกระจังหน้าก็จะออกแนวยิ้มหวานมากขึ้น <laughs> นะเขี้ยวกุดลงไปแต่รอยยิ้มยิ้มหวานมากขึ้นนะฮะคุณผู้ชม นี่ประมาณนี้นะฮะสำหรับด้านหน้าในตัวของ แอล ดี เอ Auto ล้อแม็กนะครับตัวนี้นะจะเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับซึ่งการแม็กจะเป็นลายแบบนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดีก็เอาเป็นว่าเห็นอย่างที่เห็นละกันนะฮะยาง Bridgestone นะครับสองห้าห้าหกห้าขอบ สิบเจ็ด นะครับเป็นยาง เอช ที ของ Bridgestone ก็คือยาง high terrain เหมาะกับถนนดำ นะครับเบรก เอ บี เอส มีมาให้กระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกอัตโนมัติรุ่นนี้มีมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ด้านหน้าเป็นจานเบรกดิสเบรกนะฮะ โลโก้อีซูซุนะครับเออโทษทีโลโก้ Hi-Lander นะตัวนี้เป็นชุบโครเมียมนะครับเป็นโลโก้ สาม ดี นะครับแล้วก็ตรงนี้ที่ปัดน้ำฝนจะเป็นแบบนี้ในรุ่นของ แอล ดี เอ เนี่ยจะยังไม่ได้มีตัวฉีดน้ำอยู่ตรงก้านปัดนะเขาจะซ่อนอยู่ตรงนี้ นะครับ ตรงแผงตรงนี้นะฮะ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับ จะมีไฟเลี้ยวมาให้นะฮะ โดยสีด้านบนของตัวกระจกมองข้างเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปตามสีรถที่เราเลือกซื้อนะฮะ แต่ตัวข้างล่างเนี่ยฐานสีดำยังเป็น ตัวผิวของวัสดุเช่นเดิมนะครับ มือเปิดประตูครับ แน่นอนในรุ่นของตัวสูงเนี่ยจะได้มาเป็นชุบโครเมียมนะฮะสำหรับ แอล ดี เอ นะเป็นชุบโครเมียม แล้วก็มีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยเลย นะครับ ภาพที่เราเห็นกันตอนนี้คือภาพรถที่มาจากโรงงานเลยนะฮะ ฟิล์มไม่ติด จานรองมือเปิดไม่มีกระบะ liner ไม่มี อันนี้คือภาพที่มาจากโรงงานนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ ฉะนั้นของตกแต่งก็คือเดี๋ยวเรามาคุยกันมาแถมกันเพิ่มเติมอะไรเอาอะไรไม่เอาเลือกได้นะฮะ ข้างหลังนะครับเป็นดัมเบรกนะครับ เป็นดัมเบรกนะ นี่ แล้วก็แหนบนะ รุ่นนี้นะ ถึงแม้ว่าเราจะซื้อเป็นตัว cab เนี่ยคุณผู้ชม เราได้แหนบเหมือนสี่ประตู นะครับ ซึ่งแหนบจะมีขนาดสามแผ่น นะครับ แหนบบรรทุกก็จะเป็นแผ่นล่างเห็นไหมที่เราจะเห็นอยู่ตอนนี้แผ่นล่างสุดคือแหนบบรรทุกเนาะ แล้วก็ตัวล้ออะไหล่นะครับ จะเป็นล้อกระทะ นะครับ ล้อกระทะขอบสิบเจ็ดนะครับ ตัวล้ออะไหล่ตัวนี้ นะฮะ ส่วนที่เราเห็นการเขียนอะไรต่างๆนั้นก็คือเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เหมือนน่าจะเป็นเขียนตรวจสอบอะไรพวกนี้นะฮะ ของรถที่ผลิตออกมานะ ที่เห็นปากกาสีชมพูสีเหลืองอะไรพวกนี้นะฮะ นี่ กันชนท้ายครับ รุ่นนี้นะครับ เราจะได้เป็นกันชนท้าย built-in แบบนี้เลย นะ มาจากโรงงาน แบบนี้เลย หลายๆท่านก็ชอบ หลายๆท่านก็ไม่ชอบก็มุมมองแตกต่างกันไปนะฮะ ไฟเบรกนะครับ อันนี้จะเป็น แอล อี ดี นี่ แอล อี ดี นะฮะ โดยโคมตัวใหม่เนี่ย แถบตรงนี้จะเป็นสีเทา ไม่ได้เป็นชุบโครเมียมเหมือนตัวเก่า ก็จะดูเข้มขึ้น นะ ดูดุดันขึ้น แล้วก็ ในเรื่องของไฟเนี่ย ลวดลายหรือเส้นสายเนี่ยยังคงเป็นแบบนี้เหมือนตัว สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ นะฮะคุณผู้ชม แล้วก็มือเปิดฝาท้ายครับ รุ่นนี้เป็นชุบโครเมียมนะครับ เหมือนกับมือเปิดด้านข้าง แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ มีมานะครับ แล้วก็กระจกไล่ฝ้าเห็นไหม เส้นสีส้มๆเนี่ยฮะ อันนี้คือกระจกไล่ฝ้านะ เวลามีเขาเรียกว่าอะไร มีไอของพวกหมอกอะไรพวกนี้นะฮะ เราสามารถกดทำไล่ฝ้าที่บานกระจกได้ นะครับ ภายในครับ ก็คือจะเป็นจุดหลักๆสำหรับรุ่นนี้ที่มีออปชั่น เยอะมากนะ ในตัว แอล ดี เอ เยอะกว่าเกียร์ธรรมดานะครับ แผงประตูเนี่ยจะเป็นวัสดุบุนุ่มนะครับ หุ้มผ้าแบบนี้มานะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลง ล็อกปลดล็อกประตูนะครับ ล็อกกระจก แล้วก็ กระจกมองข้างเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับ เวลาจะปรับก็หมุนไปนะครับ แล้วก็โยกซ้ายขวาขึ้นลงเอา การตกแต่งก็จะโทนสีเทาตัดสีบรอนซ์นะครับ นี่แล้วดูเบาะนะฮะ เบาะลายใหม่นะครับ ของตัวปี สองพันยี่สิบสอง นะคุณผู้ชมเห็นไหม ลายนี่สวยงามมากขึ้นดู ไฮเทคนะครับมากขึ้นดู ลายดิจิตอลอะไรอย่างนี้นะ สำหรับการปรับเบาะในรุ่นของตัว แอล ดี เอ เนี่ยสามารถที่จะเลื่อนหน้าถอยหลังปรับเอนได้นะฮะ นี่ครับ เรามาดูออปชันตรงนี้กันนิดหนึ่ง ปกติเราจะไม่เคยเห็นออปชันตัวนี้ใน แอล ดี เอ เลย นะฮะ วันนี้นะฮะถ้าเราซื้อเกียร์ออโต้มีมานะครับคุณผู้ชม อันดับแรกไฟหน้าปรับสูงต่ำได้ อันนี้คือมีในทุกๆรุ่นที่เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะฮะ แต่ระบบนี้เพิ่งมาใส่ใน แอล ดี เอ Auto นะครับ ก็คือระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบป้องกันออกตัวล้อฟรีนะครับ ตัวนี้มี นะครับ ระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติช่วยลดมลพิษช่วยประหยัดน้ำมันรุ่นนี้มี นะครับ นี่มีให้นะ พวงมาลัยนะครับ ดึงเข้าดึงออกยกขึ้นยกลงได้นะครับคุณผู้ชมนะ นี่เดี๋ยวผมให้ดู นะครับที่คันเกียร์นะครับว่าเป็นเกียร์ออโต้จริงๆนะครับ รุ่นนี้นะครับใน แอล ดี เอ คันนี้นะครับมีเกียร์ออโต้แล้วอย่างที่เราเห็นอยู่เลย เจ็ดแสนหกหมื่นสามพัน บาทได้เกียร์ออโต้ได้ระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับนี่มีระบบช่วยลงเขาช่วยลงทางลาดชัน เพิ่มความปลอดภัยมาให้นะครับแล้วก็เกียร์ออโต้เนี่ย ก็จะเป็นเกียร์แบบ Lineartronic ด้วยนะฮะคุณผู้ชมดูที่หน้าปัดเรือนไมล์นะเห็นไหม จะมีโหมด พี เอ็น พี อาร์ เอ็น ดี นะครับแล้วก็เป็นโหมดแบบเข้าเกียร์ธรรมดาได้นี่ดูที่หัวเกียร์ก็ได้นะครับฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมถ้าทุกคุณผู้ชมนะ เลือกซื้อ แอล ดี เอ Auto นะท่านจะได้ระบบที่มากกว่าเกียร์ธรรมดาก็คือ ระบบช่วยลงเขานะฮะระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบป้องกันออกตัวล้อฟรีแล้วก็นี่ฮะระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับที่ได้ติดมากับเกียร์ออโต้นะครับ ส่วนหน้าจอนะฮะรุ่นนี้จะเป็นหน้าจอแสดงผลเจ็ดนิ้วนะครับที่มาพร้อมกล้องมองถอยหลัง นะครับมีเส้นกะระยะให้เรียบร้อยหมดนะครับ แอร์เนี่ยจะเป็นปุ่มหมุนหมุนความเย็นหมุนพัดลมหมุนตัวเลือกช่องทางที่ลมจะออกนะครับสามารถหมุนได้เลย นะฮะนี่นะครับมีที่เสียบชาร์จไฟในรถนะครับเสียบ ยู เอส บี รุ่นนี้มีมาให้ นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นการแสดงของลักษณะการทำงานของถุงลมนิรภัยนะครับว่าถุงลมที่เป็นฝั่งคนนั่งเนี่ยในกรณีที่มีเด็กขึ้นนั่งคาร์ซีทขึ้นมาปกติเราจะต้องปิดถุงลมไงนะครับแต่อันนี้เขาก็แสดงสัญลักษณ์ให้ดูว่าตอนนี้เปิดหรือปิดอยู่นะฮะเราจะได้ระวัง หรือทำได้ถูกนะฮะ ที่วางแก้วนี่เก๊ะใส่ของอะไรพวกนี้ที่วางแก้วมีสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ฝั่งคนขับมีคนนั่งมีนะครับอยู่หน้าแอร์ก็เย็น นะครับ ส่วนที่บังแดดนะรุ่น แอล ดี เอ เนี่ยมีมาให้นะที่เป็นกระจกติดมาในตัวเนี่ย นะครับมีทั้งสองฝั่งนะฝั่งนี้มีฝั่งนู้นมี นะครับใช้ได้ทั้งคนขับและคนนั่งนะครับ กล่องใส่แว่นตามีครับไฟส่องแผนที่มีนะครับนี่ มีให้ครบเลยนะครับแล้วก็นี่ลำโพงเป็น surround คุณผู้ชมเห็นไหม นะครับนี่ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าพื้นฐานการใช้งานครบครันเลย นะครับ ข้างหลังนะก็มีกล่องเครื่องมือนะครับใส่พวกอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับถอดล้ออะไหล่แม่แรงนะครับมีมาให้เรียบร้อยหมดตรงนี้ก็บุนุ่มมาให้นะครับจะได้แบบนั่งแล้วสบายมากขึ้นนะครับเบาะแคป หลายๆท่านนะผมบอกเลยเวลามาซื้อรถแคปบอกว่าเอ้า เบาะแคปไม่ได้แถมหรอมันต้องมีมาสิเนี่ยครับอันนี้คือสภาพรถโรงงานเลย มาลงโรงงานเลยเห็นไหมเบาะแคปไม่มี เบาะแคปไม่มีนะฮะเราถึงต้องมาแถมให้ลูกค้ายางรองเท้าก็ไม่มีนะครับคุณผู้ชม นี่ประมาณนี้เลยสำหรับ รถที่มาจากโรงงานนะครับส่วนเลขไมล์นะครับคันนี้นะหกกิโลยังไม่ได้วิ่งไปไหนเลยนะรถลงเทรลเลอร์มาฉะนั้นผมถึงบอกว่ารถเนี่ยไม่มีทางที่เราจะได้ศูนย์กิโลแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาอาจจะต้องมีการทดสอบในโรงงานอะไรต่างๆนานาตรงนั้นนะครับฉะนั้นนี่พอมาถึงโชว์รูมก็หกกิโล นะครับประมาณนี้แล้วเนาะ นะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งครับกระจกตัดแสงตัวนี้มี นะครับคุณผู้ชมนะสำหรับใครนะฮะที่อยากได้เจ้าตัว แอล ดี เอ Auto นะครับผมก็ วันนี้มารีวิวให้ดูแล้วนะครับระบบความปลอดภัยถือว่าครบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรี นะครับถือว่าให้มาดีแล้วนะในรุ่นตัวนี้ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นสามพัน บาทยังไม่รวมสี อื่นๆที่เป็นสีรูไซส์นะฮะคุณผู้ชม ดาวเริ่มต้นครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคารถเท่านั้นเงื่อนไขฟรีประกันภัยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งนะครับส่วนในเรื่องของอาชีพเนี่ยขอให้ท่านมีอาชีพที่ทำจริงนะครับอาจจะมีเอกสารนิดหน่อยก็มาคุยกันเดี๋ยวช่วยหาทางออกนะฮะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ